มิวครับสวัสดีครับนี่เดี๋ยวผมวันนี้เดี๋ยวผม detail ให้ดูนะครับว่าเฮ้ยใบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเนาะนี่ ถ้ามองไปฝั่งนู้นนะครับมันจะเป็นใบรุ่นใหญ่อันนี้วันนี้เราเล็งรุ่นเล็กรุ่นเล็กเนี่ยใบมันจะมีกว้าง12เซนครึ่งนะครับแล้วก็มีรุ่นยาวประมาณ1เมตรนะครับแล้วก็ยาวประมาณ1.20 เมตรนะครับโอเค ก็นี่ผมให้ดูรูปที่คุณมิ้วส่งมามันจะเป็น section นี้นะครับความโค้งของเขาอันดับแรกเลยมันโค้งไม่สมมาตรนะครับแต่เนี้ยจะโค้งสมมาตรข้อดีคือโค้งสมมาตรคือมันจะไม่มีริ้วน้ำปูน วิ่งตรงขอบสันตรงนี้นะครับแต่ว่าถามว่าเฮ้ยอันนี้มีเหรอถ้าเราไล่เนื้อปูนดีๆมันก็ไม่มีเหมือนกันข้อดีก็คือเนี่ยหน้าใบมันกว้างขึ้นนะครับมันเริ่มต้นจากนี้แต่อันนี้มันเริ่มต้นจากนี้นะครับแต่ข้อดีของนี้ก็คือไม่มีริ้ววิ่งนะครับถ้าเป็นขอบตัดตรงเนี่ยจะเห็นริ้วน้ำปูน วิ่งตามขอบใบชัดเจนเลยครับโอเคอันนี้ข้อแตกต่างอันที่1ข้อแตกต่างอันที่2คือเนื้อผิว material นะครับอันนี้ผ่านไปกาลเวลาเหมือนกันนะครับอันนี้สนิมเขียวยังไม่ค่อยเกิดขึ้นแต่อันนี้สนิมเขียวเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ใช้งานก็ชโลมน้ำมันปกติหน้างานนะครับแล้วก็ประเด็นที่3นะครับเรื่องที่3ก็คือความหนาครับอันนี้จะทนกว่านะครับ material ต่างกันแล้วก็ความหนาเนี่ย นะครับเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส <laughs> นี่โอ้มองด้วยตาเปล่ามองยากครับนะใครที่ดูวิดีโอหรือดูภาพนะครับอาจจะดูยากนี่เห็นไหมความหนาต่างกัน ผมเคยเอาเวอร์เนียมาวัดแล้วนะครับก็อันนี้จะอยู่ประมาณสัก 1.2 มิลอันนี้ประมาณสัก 1.5 มิลนะครับ โอเคประมาณนี้ แต่ถามว่ากระดูกเนี้ยก็ต่างกันแล้วนะครับตัวเหล็กนี้เป็นกระดูกยึดหลังใบนะครับอันนี้ก็กระดูกยึดหลังใบนะครับ ตัวกระดูกก็ต่างกัน material นะครับดังนั้นต้นทุนเนี่ย มาต่างกันแน่นอนนะครับ ใครชอบความ ราคาถูกก็เน้นตัวนี้ใครชอบที่แบบเฮ้ยราคาขี่ขึ้นมาหน่อยแต่ว่าได้ความคงทนที่มากกว่า ก็เน้นตัวนี้วันนี้ผมจะส่งให้คุณนี้เนื่องจากไอ้เจ้าใบเนี้ยที่เรา contract กัน2ใบเนี่ยของผมอะมันหมดแล้วนะครับเหลือใบเนี้ยใบสุดท้ายเดี๋ยวผมจะส่งใบเนี้ยใบนี้ตอนนี้ก็คือส่งให้ลูกค้านะครับ980 บาทไอ้ตัวเนี้ยเฉพาะใบอย่างเดียว 1,490 นะครับก็โอเคละเดี๋ยวผมให้คุณมิวไปในราคาพิเศษนะ SCG ที่ภาคใต้เนาะ ก็คราวนี้มาดูที่คอนะครับมาดูที่คอ ปกตินะร้านทั่วไปของเจ้าที่เท่า บางร้านก็จะมีนะรุ่นนี้นะครับก็ทั่วไปก็จะเป็น น็อตกันคายอันนี้มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็อันนี้เราเสริมแหวนสปริงให้นะครับเพราะว่ามันเป็นน็อตธรรมดาเวลาเราขันหนีบไปหนีบมาเนี่ยมันก็จะนั่นกันนิดหนึ่งนะครับทีนี้เจ้าน็อตที่เวลาเราเสียบด้ามเข้าไปนะครับแล้วก็ชักเข้าชักออกเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้ให้เป็นมือหมุนแบบง่ายๆนะครับเพราะถ้าติดมันมาเลยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับลูกค้าก็ต้องไปใช้ไอ้เจ้าไขควงนะครับอันนี้ไขควงแฉกนะครับแล้วก็ต้องอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นประแจนะครับเป็นประแจมัน มันไม่ค่อยสะดวกหรอกเวลาเราใช้งานเราใช้มือหมุนนะเสียบด้ามเสียบเข้าออกนะครับของพวกนี้มันหมุนได้ก็จริงนะแต่ว่าตอนใช้งานต้องขันแล้วก็ล็อกคอให้มันแน่นนะครับผมก็แถมสปริงกันคายร้านอื่นไม่มีให้นะเนี่ยโดยเฉพาะตรงนี้กับตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคส่วนรุ่นที่เป็นใบโค้งมนนะครับใบโค้งมนก็ ตรงนี้ก็จะมีน็อตมาให้2ตัวอยู่แล้วนะครับเป็นแบบง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนตรงนี้2ตัว ตรงนี้ก็2ตัวนะครับ ตรงคอก็ ตรงนี้ก็จะยาวกว่าไอ้ตรงนี้เดี๋ยวมีให้ไปเหมือนเดิมนะถ้ามีการสั่งซื้อเข้ามา นี่คือความแตกต่างครับลูกค้าจะได้เลือกว่าเอ้ย segment ไหนเหมาะกับเรานะครับอันนี้พอขยับข้ามไซส์มาเป็นรุ่นธรรมดานะขยับข้ามไซส์มาเป็นรุ่นเมตร 20กระดูกตรงนี้ก็จะโตขึ้นนะครับ ในรูปในวิดีโอนี้ใบนี้มันจะมีทั้งเหล็กสปริงแล้วก็เป็นสแตนเลสในรูปนี้เป็นสแตนเลสนะวันนี้คุณมิว contract กับผมเป็นตัวนี้ผมก็ถ่ายวิดีโอให้คุณมิวดูแล้วก็เดี๋ยวอาจจะอัพโหลดลง Facebook แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมดูด้วยว่าเฮ้ยรุ่นพวกนี้มันมีข้อดีข้อแตกต่างกันยังไงเราจะเลือกใช้รุ่นไหน เป็น เครื่องมือที่ใช้กับหน้างานเราได้อย่างถูกต้องก็ เป็นข้อมูลนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้อันนี้เดี๋ยวจะส่งให้คุณมิววันนี้เลยนะครับสวัสดีครับ